ปลาเพียนค้าจะ,ะไรดิฮะรู้แบบแซนปลาเ,เพียปลาแก่ปลาพ้น สบายด,ดีสบายด,ดีเอฟซีพระศักดสุกคนคอต้อนรับทุกคนเขาซูซองซีน่าเอ็กทูเก้าพี่นอ้องมินิกามารอตลาดแดงเนาะเล่าเฮืองอยูเล,ล่าเฮืองไปทุกคนไปนี่ห้องไปเบิร์นน้ำกันเนาะมาเสียังมากินแน่รอเบิร์นก็กินนอนหยางว่ามียังแน่เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดลาวเฮืองนะตลาดแดง มาเต้ยทัวร์วผ่าน,าน,าน,นทันทวร์มัดหาผัดขีบนะทุกคนออสองมัดสิบพัน ัหนึ่งหาพันสองมัดตัวนั้นังเจ้านั่เจ้า้มาเท่าไรจ่ะมาเทไรจ์จ่ะครเป็นโล่เป็นผ้าเป็นมัดบอสรับตัวอะไรดิ ไปใส่ไปเอาสิมูวอดเดอร์ไกลไปน,นี่อะไปย่งนนยนนยกินโรงเรียนงามไป yeah okay. ชิ้นหมูโดดเท่าไหรศีลงวดิชั้นขอมันเนี่เห็นปะชิ้นชั้นมันตัวไรตัวไรชิ้นชั้นมันชั้นขอไไรเอบบไป 对，乖。 ตรงนี้ก็ได้สีโมดหนิเนาะป่าประสูทุกคนประโสนได้ไงแล้วก็มาเสือพักต่อนาะพอคขอมบัวธรรมบัตรหนึ่งก็ได้เชียวอันนี้อัมาดก็ได้เดี๋ยวมันสีกินบะเบ๊อ ได้แล้วหัวย่างมากแลวแบสื่อเบอเอามื <S 2> <S 2> ่เอามัก่ายเหรอเด้ออนเอา้เยครับอล้วเท่าไหร

ไส้ชิงไส้ยางนะของกินกันดิตลาดแรงเราเฮือกนะทุกคนกระไรกลายไปกลายมากกับสมันมาแวเลยด้วยของกินไส้ยาง นี่จะ่โตใหญ่ๆเนาะปาเลย เสือแบบแตงเนาะทุกคนมาคิดกับอ่าปนกับแจวีเนีเ้แกดูว่ากับชาพันต้อไถามหัวน้ำชาบมูก็เลีนยสีด้วยนะ เรา้าเห็นฉีดมันอ่ะเปนัวอยู่บนหนึ่งปีอนหกเจ็ดบอกว่าไก่เืยเราจะอยากกินไก่หรือว่า่อพ่อดแล้เนาะเมื่อก่อน ไปไหมไปหาปลาเปียคลาอะไรดิฮะตัวแบบแซนปลาเปียปลาแกะปลาพรน